안녕하세요 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องพากันติ่ง Channel วันนี้นะคะเราจะมา
Channel
reaction วงน้องใหม่ชื่อว่า ENHYPEN ค่ะ ชื่อเพลงว่า Given-Taken ค่ะ
ใช่ค่ะ สมาชิกมีทั้งหมด 7 คนค่ะ ก็จะมียางจองวอนเกิดปี 2004 ค่ะ และได้เป็น leader ของวงด้วย แล้วก็เจเกิดปี 2002 เจคเกิดปี 2002 เหมือนกันค่ะ แล้วก็นิกิเกิดปี 2005 ซึ่งเป็นมักเน่ของวง แล้วก็อีฮีซึงเกิดปี 2001 นี่เป็นพี่ใหญ่ของวงนั่นเอง แล้วก็พักซองฮุนเกิดปี 2002 ค่ะ แล้วก็คิมซอนอูเกิดปี 2003 ค่ะ ถ้างั้นเราไปดู MV ของเด็กๆกันเลยดีกว่า Let's go
ใจเย็นค่ะ โอ้ยน้อง
อุ้ยน้องเลือดออก
เอ้ย
โอ้เสีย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 
เฮ้ยไม่ได้บ้านะ
อุ้ยตื่นเต้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย ใจเย็นๆเฮ้ยฮีซึง
เสียง
เวอร์คันเวอร์
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยฟัง
โอ้ยซอนโอ้ย โซเคียว เฮ้ยคนหัวลุกอ่ะ เฮ้ยเจ
เจ
โห
เจเจ
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยขนลุกแล้ว ใครอ่ะต้องหุ่นมาก ซองหุ่นโอ้ยมึงขนลุกขนลุก
อะไรอะเฟซเหรอ
เออ มึงซองหุ่นอ่ะ มึงขนลุกอ่ะ เฮ้ยจองวอนน่ารักเจกิ
อ้าย
แวมไพร์มากลูกเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยคนหัวลุกคนหัวลุก
โอ้ย
เฮ้ยซองฮุนหล่อมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพลงติดหูมากอ่ะ โอ้ยเจหล่อมาก
โอ้ยเจ
โอ้ยเจ้า
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ โอ้ใครอ่ะนิกกี้เหรอ
นิกกี้ นิกกี้หล่อได้
โอ้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ขาวมาก โอ้ย โอ้ยมึงฉากดีมาก
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยน้องเลือดออก
น้องเป็นไรอ่ะ
น้องฉากกัน
น้องร้อน
ตัว น้ำตาไหลเลยอะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ย มึง
มันเป็นท่อนนี้เลยอะ
ดีมาก เพลงดีมากอ่ะ
ขนหัวลุกขนหัวลุก
โอ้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 ขนหลังลุกเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ผ่านแล้วแบบ โอ้ยซึงเป็น center เหรอวะ
จองวอน
โอ้ยยิงธนูเหรอธนูอากาศ
ของกูเลย
โอ้ยหล่อมาก โอ้ยมึงเพลงดีมากเลยอ่ะ ตรวจโควิดแล้ว อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยลงไป
ย หนัก
อุ้ยน้องเป็น center
เออ
เจ็บ
แบบ
ขนลุกขนลุกไม่ไหว
โอ้ยมึงขี้แมงวันตรงนี้คือแบบ
เลิศ
โอ้ยซองอ
อย่าเพิ่งจบได้ไหม
ู
อย่าเพิ่งจบได้ไหม
อุ้ยน่ารักอ่ะ ถึงเขาจะแบบดูเครียดๆก็ตาม โอ้ยยังไม่จบอย่าจบเลยกูขอร้องกูไหว้ละ
เอาสัก10 ชั่วโมงเอ้ย10 นาที
จองวอนเศร้าอ่ะ
โหน้องเหมือนแบร์เลยอะ
วิ อะไรอ่ะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ จบเร็วไปป่ะ เอาไม่ไหวแล้ว
ความรู้สึกแบบขนลุกตลอดเวลาจริงๆขนลุกตลอดเวลา
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะดีอ่ะงานดีมากเลยอ่ะ
ก็ยินดีกับเด็กๆด้วยนะคะที่แบบได้เดบิวต์กันแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่30
เออเออใช่ใช่
เดือน 11
ค่ะ
ดีใจแทนน้องๆมากๆดูตั้งแต่
ไอแลนด์
ไอแลนด์
ยันเดบิวต์ค่ะ
แบบคิดว่าคนนี้คนนี้คนนี้ต้องได้เดทแบบ <gasps> มีแต่เด็กตัวเองเขินเลยอ่ะน่ารักมากเลย
เชียร์มานานแล้วคือพอได้ก็คือใจแม่ก็คือ
ใช่ปะ แต่แบบแบบรอมาแบบเดือนเดือนกว่าแล้วแบบจนกว่าน้องจะได้เดทรู้สึกอ๋อภูมิใจมากแล้วก็ตื่นเต้นแทนแบบรู้สึกดีใจที่แบบน้องๆเดทถ้าเราเป็นเขาเราก็คงดีใจมากๆ
ถ้าใครรู้สึกยังไงว่าตอนดู MV นี้ครั้งแรกแล้วเป็นเหมือนพวกเราไหมก็เมนบอกกันด้วยนะคะ
ใช่คอมเมนต์บอกได้นะคะ
หรือว่าเป็นแต่ตัวเองค่ะตอนนี้
<laughs> สติไม่อยู่ในกระตัว
ไปหมดแล้วค่ะหล่อทุกคน
ดูอีกร้อยอันน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะล้านวิว
ล้านวิวก็ดูได้ค่ะดูทั้งวันเลยค่ะ
ดูไปเรื่อย
ใช่ค่ะดูครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะคะพอดูรอบต่อไปก็จะแบบ รอรอรอค่ะ
ๆซองฮุนหล่อมากค่ะทุกคน ฝากเอ็นดูเด็กๆนะคะซองฮุนค่ะ
เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะทำ
<laughs> ทุกคนทุกคนเลยทุกคนเลย
react ของ ไอ้นั่นด้วยอะ
ใช่
อะไรนะที่
อะไรว่าเอออาจจะ
ENHYPEN and High ฝากทุกคนติดตามรอด้วยนะคะ
ใช่ ไป ติดตามใช่ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ถ้างั้นสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนของเราด้วยก็ได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
운명의 화살비 속에서 마주한 내 안의 경계선. 나의 불가능 난 이제 세상을 뒤집어 하늘에 내 발을 내디뎌.